สรุปผลการปฏิบัติงานประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ดิฉันนางสาวนวลฉวี นิทัศน์ ครูประจำศูนย์การเรียนชุมชน สกร.ตำบลหนองเม็ก ข้อมูลพื้นฐาน สกร.ตำบลหนองเม็ก พื้นที่ที่รับผิดชอบ สถานที่จัดการเรียนการสอน สกร.ตำบลหนองเม็ก ตั้งอยู่ที่บ้านวังคูน หมู่ที่ 4 ตำบลหนองเม็ก อำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่น ศูนย์การเรียนชุมชนที่รับผิดชอบ ตั้งอยู่ที่บ้านโคกสูง หมู่ที่ 8 ผลสัมฤทธิ์ของงานด้านปริมาณผลงาน ตัวชี้วัดที่ 1.1 จำนวนนักศึกษาขั้นพื้นฐานที่รับผิดชอบ ระดับประถม 10 คน ระดับ ม.ต้น 24 คน ระดับ ม.ปลาย 50 คน รวม 84 คน 1.2 จำนวนผู้รับบริการการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ วันที่ 9 ถึง 25 มกราคม พ.ศ. 2567 สกร.ตำบลหนองเม็ก จัดโครงการพัฒนาวิชาชีพช่างพื้นฐานหลักสูตรช่างปูน โดยมีนายอรุณ ศรีเดช เป็นวิทยากร กลุ่มเป้าหมาย 15 คน 1.2 จำนวนผู้รับบริการการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ วันที่ 6 ถึง 8 เดือนธันวาคม พ.ศ. 2566 สกร.ตำบลหนองเม็ก จัดโครงการการทำสลัดโล โดยมีนางจวนจันดาเป็นวิทยากร กลุ่มเป้าหมาย 10 คน วันที่ 15 ถึง 18 เดือนธันวาคม พ.ศ. 2566 สกร.ตำบลหนองเม็ก จัดโครงการการทำสลัดโล ณ สรช.บ้านหนองสวง หมู่ 12 ตำบลหนองเม็ก โดยมีนางสมเพียร จอดนอก เป็นวิทยากร กลุ่มเป้าหมาย 10 คน 1.2 จำนวนผู้รับบริการการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ วันที่ 19 ถึง 21 ธันวาคม พ.ศ. 2566 สกร.ตำบลหนองเม็ก จัดโครงการการผูกและจับจีบผ้า โดยมีนางสาวจันเพ็ญ คำพิรา เป็นวิทยากร กลุ่มเป้าหมาย 10 คน 1.2 จำนวนผู้รับบริการการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ วันที่ 25 ถึง 29 ธันวาคม พ.ศ. 2566 สกร.ตำบลหนองเม็ก จัดโครงการการทอเสื่อกก โดยมีนางจวนจันดาเป็นวิทยากร กลุ่มเป้าหมาย 10 คน ตัวชี้วัดที่ 1.3 จำนวนผู้รับบริการการจัดการศึกษาเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง วันที่ 14 เดือนธันวาคม พ.ศ. 2566 สกร.อำเภอหนองสองห้อง จัดโครงการการจัดการกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การทำปุ๋ยชีวภาพ สถานที่จัด สกร.อำเภอหนองสองห้อง กลุ่มเป้าหมาย 36 คน สกร.ตำบลหนองเม็ก นำนักศึกษาเข้าร่วม 3 คน โดยมีวิทยากรจากสำนักงานเกษตรอำเภอ ตัวชี้วัดที่ 1.4 จำนวนผู้รับบริการการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน วันที่ 13 เดือนธันวาคม พ.ศ.
2566 สกร.อำเภอหนองสองห้องจัดโครงการการบริหารขยะ สถานที่จัด สกร.อำเภอหนองสองห้อง กลุ่มเป้าหมาย 24 คน สกร.ตำบลหนองเม็กนำนักศึกษาเข้าร่วม 2 คน ตัวชี้วัดที่ 1.5 จำนวนผู้รับบริการการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต วันที่ 12 ธันวาคม พ.ศ. 2566 สกร.อำเภอหนองสองห้องจัดโครงการพัฒนาทักษะชีวิตอบรมให้ความรู้ การป้องกันภัย สถานที่จัด สกร.อำเภอหนองสองห้อง โดยมีวิทยากรจากหน่วยบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลตำบลหนองสองห้อง กลุ่มเป้าหมาย 36 คน สกร.ตำบลหนองเม็กนำนักศึกษาเข้าร่วม 3 คน ตัวชี้วัดที่ 1.7 จำนวนผู้รับบริการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน วันที่ 15 ธันวาคม พ.ศ. 2566 สกร.ตำบลหนองเม็ก จัดโครงการประวัติศาสตร์ชาติไทย สถานที่จัด สกร.ตำบลหนองเม็ก บ้านวังคูน หมู่ที่ 4 โดยมีนายขัตติยะ มีแก้ว เป็นวิทยากร กลุ่มเป้าหมาย 35 คน รับผิดชอบนักศึกษาเข้าร่วมครั้งนี้ 8 คน ตัวชี้วัดที่ 1.7 จำนวนผู้รับบริการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน วันที่ 23 ธันวาคม พ.ศ. 2566 สกร.ตำบลหนองเม็กจัดโครงการการปฐมพยาบาลเบื้องต้น สถานที่จัด สกร.ตำบลหนองเม็ก บ้านวังคูน หมู่ที่ 4 โดยมีนายอดิศร นาเจริญ เป็นวิทยากร กลุ่มเป้าหมาย 35 คน รับผิดชอบนำนักศึกษาเข้าร่วม 8 คน ตัวชี้วัดที่ 1.7 จำนวนผู้รับบริการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน วันที่ 18 มกราคม พ.ศ. 2567 สกร.ตำบลหนองเม็กจัดโครงการพัฒนาทักษะวิชาการระดับประถมศึกษา สถานที่จัด สกร.ตำบลหนองเม็ก โดยมีนายขัตติยะ มีแก้ว เป็นวิทยากร กลุ่มเป้าหมาย 30 คน รับผิดชอบนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรม 7 คน วันที่ 22 มกราคม พ.ศ. 2567 สกร.ตำบลหนองเม็กจัดโครงการพัฒนาทักษะวิชาการระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สถานที่จัด สกร.ตำบลหนองเม็ก บ้านวังคูน หมู่ที่ 4 โดยมีนายขัตติยะ มีแก้ว เป็นวิทยากร กลุ่มเป้าหมาย 35 คน รับผิดชอบนักศึกษาเข้าร่วม 7 คน วันที่ 23 มกราคม พ.ศ. 2567 สกร.ตำบลหนองเม็กจัดโครงการพัฒนาทักษะวิชาการระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สถานที่จัด สกร.ตำบลหนองเม็ก บ้านวังคูน หมู่ 4 โดยมีนายขัตติยะ มีแก้ว เป็นวิทยากร กลุ่มเป้าหมาย 35 คน นำนักศึกษาเข้าร่วม 8 คน วันที่ 21 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 สกร.ตำบลหนองเม็กจัดโครงการการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเพื่อยกผลสัมฤทธิ์ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สถานที่จัด สกร.ตำบลหนองเม็ก โดยมีนายขัตติยะ มีแก้ว เป็นวิทยากร กลุ่มเป้าหมาย 25 คน รับผิดชอบนำนักศึกษาเข้าร่วม 6 คน วันที่ 19 กุมภาพันธ์ พ.ศ.
2567 สกร.ตำบลหนองเม็กจัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเพื่อยกผลสัมฤทธิ์ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สถานที่จัด สกร.ตำบลหนองเม็ก บ้านวังคุณ หมู่ 4 โดยมีนายขัตติยะ มีแก้ว เป็นวิทยากร กลุ่มเป้าหมาย 25 คน รับผิดชอบนักศึกษาเข้าร่วม 6 คน วันที่ 29 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 สกร.ตำบลหนองเม็ก จัดโครงการส่งเสริมนักศึกษาด้านการฝึกทักษะอาชีพ การทำสลัดโล สถานที่จัด สกร.ตำบลหนองเม็ก โดยมีนางสาวจันเพ็ญ คำพิรา เป็นวิทยากร กลุ่มเป้าหมาย 20 คน รับผิดชอบนำนักศึกษาเข้าร่วม 5 คน ตัวชี้วัดที่ 1.9 จำนวนผู้รับบริการที่เข้ารับการประเมินระดับการรู้หนังสือ ระดับประถม 4 คน ระดับม.ต้น 2 คน ระดับม.ปลาย 3 คน รวม 9 คน 2. ผลสัมฤทธิ์ของงานด้านคุณภาพของผลงาน ตัวชี้วัดที่ 2.1 คุณภาพของผลงานด้านการจัดการศึกษา รับผิดชอบนักศึกษาทั้งหมด 84 คน ระดับประถม 10 คน ระดับม.ต้น 24 คน ระดับม.ปลาย 50 คน ตัวชี้วัดที่ 2.2 ร้อยละของนักศึกษาที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 2.00 ขึ้นไป ระดับประถม 7 คน ระดับม.ต้น 17 คน ระดับม.ปลาย 34 คน 2.3 ร้อยละของนักศึกษาที่เข้าสอบ ระดับประถมศึกษา 80% ระดับม.ต้น 79% ระดับม.ปลาย 80% รวมทั้ง 3 ระดับ 79.76% ตัวชี้วัดที่ 2.4 ร้อยละของนักศึกษาที่มาพบกลุ่มเฉลี่ยต่อสัปดาห์ ระดับประถมศึกษา 80% ระดับม.ต้น 79% ระดับม.ปลาย 84% รวมทั้ง 3 ระดับ 82% ตัวชี้วัดที่ 2.5 คุณภาพของการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรอาชีพที่นำความรู้และทักษะไปใช้ประโยชน์ โครงการพัฒนาวิชาชีพช่างพื้นฐาน ช่างปูน เข้าร่วม 15 คน คิดเป็นร้อยละ 100 โครงการการทอเสื่อกก เข้าร่วม 10 คน คิดเป็นร้อยละ 100 โครงการการทำสลัดโล เข้าร่วม 20 คน คิดเป็นร้อยละ 100 โครงการการผูกและจับจีบผ้า เข้าร่วม 10 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 2.6 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรอาชีพที่นำความรู้และทักษะไปใช้ประโยชน์ โครงการพัฒนาวิชาชีพช่างปูน 15 คน คิดเป็นร้อยละ 100 โครงการการทอเสื่อกก 10 คน คิดเป็นร้อยละ 100 โครงการการทำสลัดโล 20 คน คิดเป็นร้อยละ 100 โครงการการผูกและจับจีบผ้า 10 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 2.7 คุณภาพของผลงานการจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ร้อยละของผู้เข้าร่วมกิจกรรมการจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โครงการการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การทำปุ๋ยชีวภาพ กลุ่มเป้าหมาย 36 คน สกร.ตำบลหนองเม็กนำนักศึกษาเข้าร่วม 3 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 2.8 ร้อยละของผู้เข้าร่วมกิจกรรมการจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เมื่อวันที่ 14 ธันวาคม พ.ศ. 2566 สกร.อำเภอหนองสองห้อง จัดกิจกรรมโครงการกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การทำปุ๋ยชีวภาพ สกร.ตำบลหนองเม็กนำนักศึกษาเข้าร่วม 3 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 2.9 คุณภาพของผลงานการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน วันที่ 13 ธันวาคม พ.ศ. 2566 สกร.อำเภอหนองสองห้อง จัดโครงการการบริหารขยะ กลุ่มเป้าหมาย 25 คน สกร.ตำบลหนองเม็กนำนักศึกษาเข้าร่วม 2 คน ตัวชี้วัดที่ 2.10 คุณภาพของผลงานการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการการพัฒนาทักษะชีวิต การอบรมให้ความรู้ในการป้องกันภัย กลุ่มเป้าหมาย 36 คน สกร.ตำบลหนองเม็กนำนักศึกษาเข้าร่วม 3 คน ตัวชี้วัดที่ 2.11 กิจกรรมการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยที่ได้ดำเนินการ กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน รักการอ่าน จำนวนผู้รับบริการ 80 คน ตัวชี้วัดที่ 2.12 ผลงานดีเด่น วันที่ 28 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 นางบุญยรัตน์ พงษ์สมชาติ ผู้อำนวยการ สกร.อำเภอหนองสองห้อง มอบหมายให้คณะครูและบุคลากร เข้าร่วมกิจกรรมรำบวงสรวง 10 สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองขอนแก่น ณ ศาลหลักเมืองจังหวัดขอนแก่น ตัวชี้วัดที่ 2.13 คุณภาพ กศน.ตำบล ตามมาตรฐาน กศน.ตำบล พ.ศ. 2554 ตัวชี้วัดที่ 2.13 คุณภาพ กศน.ตำบล มาตรฐานที่ 2 ด้านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ จัดกิจกรรมพบกลุ่มนักศึกษา ณ สกร.ตำบลหนองเม็ก บ้านวังคูน หมู่ 4 ตำบลหนองเม็ก อำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่น มาตรฐานที่ 3 การมีส่วนร่วม วันที่ 10 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 นางบุญยรัตน์ พงษ์สมชาติ ผู้อำนวยการ สกร.อำเภอหนองสองห้อง นำคณะครูเข้าร่วมการแข่งขันกีฬา สกร.อีสานเกม ครั้งที่ 7 ณ สนามกีฬามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตมหาสารคาม มาตรฐานที่ 4 ด้านการติดตามประเมินผลและรายงาน รับการประเมินสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 3. ผลสัมฤทธิ์ของงานด้านความรวดเร็วหรือความตรงต่อเวลา ตัวชี้วัดที่ 3.1 ความรวดเร็วหรือความตรงต่อเวลา ร่วมเข้าแถวเคารพธงชาติทุกวันจันทร์ที่ 2 ของเดือน 4. ผลสัมฤทธิ์ของงานด้านการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ตัวชี้วัดที่ 4.1 การใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า การนำกระดาษใช้แล้วนำกลับมาใช้ใหม่ งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย สกรตำบลหนองเม็ก ตำบลสำโรง ตำบลวังหิน ร่วมเคารพธงชาติทุกวันจันทร์ที่ 2 ของเดือน พบกลุ่มนักศึกษาเยี่ยมบ้านนักศึกษาทั้งรายกลุ่มและรายบุคคล ติดตามนักศึกษาเข้าสอบเอ็นเน็ต ภาคเรียนที่ 2 2566 ณ สนามสอบโรงเรียนหนองสองห้องวิทยา อำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่น งานพัฒนาสกรตำบลหนองเม็ก จบการนำเสนอขอบคุณค่ะ